ไปแล้วครับมาแล้วครับออกมาแล้วครับ
โต้โต้มายืนขวางประตูไว้
อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆครับเฉยๆก่อน
ขวางประตูไว้เอาของขวางประตูไว้ เอาของขวางไว้
เดี๋ยวบัตรประชาชนด้วยครับ
สราวุธกองกำเนิด มันแจกครับ
ขออนุญาตตรวจ
อ่านี่ครับ ทำวิดีโอแล้ว
น้องครับประตูนี้มันเปิดค้างยังไงเปิดได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยกัน นี่เขา เออใช่เนี่ยเนี่ย เขาจะมีรายการหมดเลยอ่ะ คือน่าจะลูกค้าได้ เดี๋ยวไปข้างนอก
นะครับ เดี๋ยวเชิญตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวรบกวนถ่ายวิดีโอด้วยนะอันนี้ผม ผมจะเข้าไปตรวจค้นอย่างนี้นะครับขออนุญาตตรวจค้น อันนี้เป็นบัญชีของใคร นี่เป็นบัญชีของใครครับ ของร้านเหรอขึ้นร้านนี้เราไปขึ้นร้านสามารถไปขึ้นร้านอื่นได้
ร้านนี้ร้านเดียว
ต้องมาขึ้นเงินร้านนี้อย่างเดียวถ้าเสียก็คือไม่ไม่สามารถที่จะได้รับเงินเลยใช่ไหมครับก็แสดงว่ามันมีมันมีการได้การเสียกันถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางปลัดอำเภอเมืองครับ
อ่าเดี๋ยว จำนวนเงินนับหรือยังครับ
อ่าเดี๋ยวยังยัง
ยังเนาะ
ครับเดี๋ยว
เอาโอนมาด้วย
เออ
เดี๋ยวนั่งกันครับนั่ง
นั่งก่อน
นั่งก่อนครับ
ครับเนาะทราบเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความผิดซึ่งหน้านะครับที่เข้ามาแล้วมีผู้เล่นอยู่เนาะในร้านนะครับอันนี้ยอมรับเนาะ ครับ
แจ้งข้อกล่าวหา
ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแจ้งข้อกล่าวหาให้รับทราบนะครับอ่าก็การกระทำดังกล่าวนะครับซึ่งมีการจัดให้มีการเล่นการพนันนะครับหรือทำอุบายหลอก
แรกสุด
อุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนนะครับโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการลักลอบอันขัดต่อบทบัญญัตินะครับแห่งพรบการพนันนะครับและเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรื่องมาตรการป้องกันและควบคุมโรคนะครับ กับร้านเกมหรืออินเทอร์เน็ตเขาให้ปิดด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อกล่าวหาเนาะนะครับ น้องมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ถ้อยคำใดๆก็ตามนะครับ เพราะว่าถ้อยคำใดๆที่น้องให้มาเนี่ยมันอาจจะใช้ในการพิจารณาคดีได้นะครับอ่าครับ แล้วก็น้องมีสิทธิ์ติดต่อคนที่ไว้วางใจหรือทนายความได้นะครับ ถ้ามีเนาะครับ เราไม่ห้ามกันนะ